เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับช่องอะไรก็ไม่ต้องบอกแล้วนะนะเออ ไปฟังกันในคลิปกันก่อน หยอกวันนี้ก็มาอยู่กับช่องมูลิกเมอร์สองสี่กันอีกเช่นเคย วู้ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บี้ วันนี้ผมก็จะมาสอนอีกแล้วนะครับ นะแทบจะไม่ได้ทำและคลิปเกม ชื่อ YouTube นี่มีคำว่าเกมเมอร์แต่ทำคลิปสอน อะไรต่างๆก็ไม่รู้ ปั๊บ มาวันนี้เราจะมาสอนอะไรนั่นเหรอ <laughs> วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกมนี่กันนะครับผม เออเกมฮอทดอกนะครับผมเกมไส้กรอกแมนนั่นแหละนะที่ทุกคนรู้จักกันเป็นเกมดังๆสำหรับใครที่หาโหลดไม่ได้นะครับผม อ่าคลิปนี้ไม่ต้องไปหาโหลดใน Google อะไรไม่ต้องพึ่งอะไรเลยนอกจาก Play Store แอปเดียวนะครับผม ให้เรานะครับผมเข้าไปที่ Play Store นะครับผม นี่นะเลือกสอนแล้วนะ ก็ถ้ามีเสียงอะไรมารบกวนหรือว่าเสียงดังไปหรือเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคแล้วก็มาอยู่หน้าหลักนี้แล้วใช่ไหมนะ แล้วเราก็กดมาที่อันดับสูงสุดนะผม จะเห็นเกมพวกนี้ใช่ไหมฮะนี่อันดับสี่ครับผม นี่ฮะแค่นี้ฮะแล้วเครื่องของเราก็กดติดตั้งแล้วก็เล่นได้เลยนะผมสมัครอะไรต่างๆได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็ ผมประมาณคลิปนี้ น่าจะประมาณสองนาที มั้ง โอเค ก็แค่นี้แหละนะครับอืม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน ก็ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนานด้วยเออทำไมไม่ขออภัยตั้งแต่แต่เปิดคลิปก็ไม่รู้นะเออเพิ่งได้โอเค ผู้สุดเข้าใจบ่ ก็ บ๊ายบายแค่นี้แหละครับ